ครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะผมจะขอพูดถึงอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์สายอีสานที่ตอนนี้กำลังโด่งดังเป็นอย่างมากศิษยานุศิษย์ของท่านเจอประสบการณ์กันโอ้โหนะเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะก็เจอกันเยอะแยะมากมายล่าสุดนี้ก็มีคนได้โชคลาภก้อนใหญ่นะครับนะจากการขอพรอธิษฐานผ่านวัตถุมงคลนะของพระเกจิคณาจารย์ท่านนี้พระเกจิคณาจารย์ท่านนี้อยู่สายอีสานจังหวัดกาฬสินธุ์ ถ้าบอกจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยชั่วโมงนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนนี่ร้องอ๋อเลยนะพูดชื่อหลวงปู่ออกมาได้เลยนั่นก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิคณาจารย์นะที่ตัวผมเองก็เคยเจอประสบการณ์กับท่านมาเช่นเดียวกันวัตถุมงคลของท่านเนี่ยตอนนี้โอ้โหหลายรุ่นมากที่โด่งดัง นะมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเอาห่วงนี้แล้วกันนะห่วงนี้ที่มีคนพูดถึงกันอยู่นะก็จะมีหนึ่งแหละนะครับนะ ดวงนะครับนะนะดวงเศรษฐีของท่านนะครับดวงเศรษฐีนะพระปิดตาปลดหนี้นะครับนะเหรียญเหนือดวงนะครับนะยี่กอฮงนะครับโอ้โหนะสมเด็จศิลาแรงโอ้โหมีหลายรุ่นมากมายอันนี้ผมยกตัวอย่างนะที่เขาจะชอบมีการเขาเรียกอะไรมีการพูดถึงเล่นหากันอยู่นะชั่วโมงนี้นะครับจริงๆอ่ะเขาเล่นหลายรุ่นเลยนะแต่ว่าอันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ฟังเฉยๆนะคร่าวๆนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านนะเพราะวันนี้ผมมีมา1รุ่นนะที่อยากจะมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆนะได้ดูกันเหมือนกันนะเพราะว่าเหรียญรุ่นเนี้ยหนึ่งคือสวยงามเป็นอย่างมากผมได้มาหลายเหรียญนะแต่ว่าผมก็แบ่งจำหน่ายให้กับพี่ๆน้องๆหลายท่านในไลฟ์สดไปแล้วนะแต่เหรียญเนี้ยขอเก็บไว้เองเหรียญหนึ่งนะเพราะว่าโดยส่วนตัวเห็นปุ๊บทีแรกแล้วก็รู้สึกชอบเลยนะชอบมากนะครับนะอยากเอามาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ดูนะเพราะว่าตัวผมเองอ่ะเคยเดินทางไปที่ไปหาหลวงปู่นะที่สวนสงฆ์นะแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆหลายๆคนนะครับนะว่ามีรุ่นไหนอะไรไงแนะนำมั่งก็ไปเจออยู่รุ่นหนึ่งนะที่พี่เขาแนะนำมาก็เลยพูดถึงพระศิวลีนะเขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยมีดำรินะจะจัดสร้างพระศิวลีนะครับนะองค์ใหญ่ไว้ที่วัดนะครับนะแต่ทีเนี้ยมันติดสถานการณ์โควิดนะก็เลยต้องหยุดการสร้างนี้ไปแล้วก็ ช่วงหลังมาเนี้ยมีการพูดถึงพระศิวลีของหลวงปู่มหาศิลากันค่อนข้างเยอะเพราะมีประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับนะเกี่ยวกับทางด้านโชคลาภการงานการเงินนะวันนี้ผมก็เลยมาแนะนำหนึ่งเหรียญที่มีพระศิวลีด้วยนะและโดยส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบนะผมชอบเป็นการส่วนตัวมีความน่าสนใจหลายอย่างในเหรียญรุ่นนี้นั่นก็คือเศรษฐี77หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทเดี๋ยวผมให้ดูตัวเหรียญก่อนนะผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครเห็นเหรียญแล้วจะบอกว่าสวยงามมากนะครับนะนี่เลยอันนี้เป็นด้านหน้า และเป็นรูปหลวงปู่นะท่านนั่งเต็มองค์เลยนะครับนะและใส่ห่มคลุมแบบเต็มองค์เลยนะมีน้อยนะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะที่แบบเป็นห่มคลุมแบบเต็มองค์นะและนั่งเต็มองค์มีขนกเห็นไหมนะทำออกมาพุทธศิลป์ได้สวยงามมากนะครับนี่อันนี้เป็นด้านหน้าแล้วมาดูด้านหลังเป็นรูปพระศิวลีนะโอ้โหงดงามอ่อนช้อยนะครับนะรายละเอียดไม่มากแต่สวยงามและโดดเด่นนะครับนี่เลยด้านหลังนะครับเป็นไงมานะหลายๆคนอาจจะเฮ้ยทำไมผิวเหรียญไม่สวยเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าทำไมผิวเหรียญเนี้ยถึงเป็นแบบนี้นะครับนี่เลยนะด้านหลังสวยงามไหมเห็นไหมเห็นถึงความอ่อนช้อยนะเรียบง่ายแต่อ่อนช้อยนะครับนะไม่เยอะแต่สวยงามนะบอกเลยว่าเหรียญเนี้ยเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับไม่เยอะแต่สวยงามเรียบง่ายแต่อ่อนช้อยดูแล้วพุทธศิลป์ที่งามตามากนะครับเหรียญเนี้ยเป็นเนื้อชนวนนะครับนะจำนวนการสร้าง 2,499 เหรียญเนี้ยเขาเรียกว่าเหรียญแจกทานนะเหรียญแจกทานชุดเนี้ยจะได้แช่น้ำมนต์ด้วยนะครับนะแช่น้ำมนต์แล้วก็แจกจ่ายกันในวันพิธีปลุกเสกนะเขาบอกว่าบางคนที่ได้มาเขาบอกว่าได้รับจากหลวงปู่เลยนะหลวงปู่ท่านแจกด้วยในวันนั้นนะครับนะทั้งหมดในรุ่นนี้นะครับจะมีเนื้อนี้เนื้อเดียวที่ได้แช่น้ำมนต์นะเป็นเนื้อพิเศษนะเป็นเนื้อชนวนพิเศษแจกทานนะครับนะได้แช่น้ำมนต์ด้วยนะวัตถุมงคลของหลวงปู่มีไม่กี่รุ่นหรอกที่ได้แช่น้ำมนต์นะและแต่ละรุ่นที่แช่น้ำมนต์นะก็ค่อนข้างจะโด่งดังมากอาทิเช่นปิดตาปลดหนี้นะนั่นก็แช่น้ำมนต์แล้วเป็นไงโด่งดังมากนะตอนนี้มีคนแบบโอ้โหนะอยากได้กันเยอะนะเก็บสะสมกันเยอะมากนะครับนะถือว่าอีกหนึ่งรุ่นเด็ดๆแล้วกันนะด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่นะเรารู้แล้วนะถึงความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่มหาศิลานะครับนะคิดหวังสิ่งใดนะอยากจะขอบารมีหลวงปู่ก็อธิษฐานถึงหลวงปู่แล้วด้านหลังเป็นพระศิวลีนะครับนี่เลยนะพระศิวลีของหลวงปู่มหาศิลานะครับนี่ด้านหลังนะเราเห็นกันอย่างสวยงามนะแต่เรามาดูที่รายละเอียดเหมือนที่ผมเคยบอกไปลักษณะของพระศิวลีเป็นลักษณะของท่านที่กำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้านะครับนะเนี่ยเห็นไหมท่านยกเท้าข้างหนึ่งกำลังจะก้าวเดินไปข้างหน้าเปรียบเสมือนถ้าเกิดว่าใครบูชาชีวิตก็จะได้มีแต่ความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองนะเดินทางไปสู่ชัยชนะนะเดินทางไปสู่ทางประสบความสำเร็จนะครับนะมีแต่ความก้าวหน้าในชีวิต นะแล้วก็ท่านเนี่ยนะจะมีการถือไม้เท้านะเป็นรูปพญานาคนะครับนะด้านบนเนี่ยจะเป็นหัวพญานาคนะไม้เท้าเนี่ยแสดงถึงความมั่นคงทุกย่างก้าวที่เราจะเดินไปข้างหน้านะจะมีความมั่นคงในชีวิตมีหลักมีฐานที่ดีในชีวิตนะครับนี่เลยแล้วก็มีนี่มีย่ามอีกนะครับนะมีเขาเรียกในบาทนะครับนะบาทนะบาทจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มีกินมีใช้นะถ้าเป็นพระอุ้มบาทก็จะมีญาติโยมหยิบยื่นนะ ข้าวของมาให้ท่านนะครับนะเอามาใส่บาตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวของนะเงินทองนะก็จะเอามาใส่บาตรให้นะก็เปรียบเสมือนกันนะก็จะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะเงินทองจะไหลมาเทมานะครับนะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมีคนหยิบยื่นเงินหยิบยื่นทองนะเข้ามาให้กับเรานะครับนะแล้วก็มีร่มนะหรือว่ากฎที่ท่านไปปักนะเขาบางคนก็จะใช้เรียกคำว่าร่มนะก็แสดงถึงความว่าร่มเย็นเป็นสุขนะอยู่ที่ไหนก็นะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขความสุขความเจริญนะผมพูดแค่นี้ก็ถือว่าพุทธคุณครบแล้วนะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาตอบคำถามพี่ๆน้องๆ FC ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านที่ได้สอบถามเข้ามานะครับที่เขาถามคำถามมาว่าพี่ครับปีพ.ศ. 2515 เนี้ยเป็นปีแห่งยักษ์ มีหลายๆคนบอกว่าให้หาเหรียญนะหรือว่ารูปหล่อองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมาบูชาจะเกิดความเป็นสิริมงคลอย่างมากนะครับนะพี่พอจะมีรุ่นไหนแนะนำไหมนะบ้านผมอยู่แถบทางภาคอีสานนะครับนะแนะนำเกจิคณาจารย์ครูบาอาจารย์ทางแถบภาคอีสานหน่อยพี่ว่ามีครูบาอาจารย์ท่านไหนที่ทำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนมั่งจริงๆถ้าเกิดว่าเราพูดทางแถบภาคอีสานเนี่ยมีหลายเกจิคณาจารย์นะที่ทำองค์ท้าวเวสสุวรรณโนแต่วันนี้ผมได้มาหนึ่งเหรียญที่สวยสดและงดงามและครูบาอาจารย์ท่านนี้โดยส่วนตัวนะผมก็เคารพนับถือท่านเป็นอย่างมากก็เคยไปกราบนมัสการท่านมาด้วยนะครับ นั่นก็คือหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิครูบาอาจารย์สายอีสานที่ณปัจจุบันนี้มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านวัตถุมงคลของท่านก็เกิดขึ้นเยอะมากแคล้วคลาดปลอดภัยหนุนนำเรื่องโชคลาภบางคนก็ได้โชคลาภก้อนโตจากการบูชาวัตถุมงคลของท่านนะครับหนุนนำเรื่องการทำมาหากินคุ้มครองคุ้มภัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกจิครูบาอาจารย์ที่สร้างวัตถุมงคลออกมาแล้วมีพุทธคุณครบเครื่องเจอประสบการณ์กันมาครบทุกรูปแบบเลยโชคลาภแคล้วคลาดมาหมดเลยนะครับนะที่เราเคยได้ยินกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับนะแล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆรุ่นด้วยไม่ใช่เพียงแค่รุ่นเดียวนะมีเยอะแยะมากมายที่มีประสบการณ์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวันนี้ผมได้มา1เหรียญชื่อรุ่นว่าเทวาพิทักษ์รุ่นเทวาพิทักษ์นะมีความสวยงามเป็นอย่างมากและที่สำคัญเหรียญรุ่นเทวาพิทักษ์ของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทจะมีองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะอยู่ในเหรียญด้วยนะตามคำขอของพี่ๆน้องๆ FC ที่ถามเข้ามาเลยนะเป็นพระสายอีสานนะเป็นเหรียญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะได้ตามคำตอบที่ต้องการเป๊ะๆนะครับนะโอเคนั้นเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องก่อนเลยว่าเป็นยังไง เนื้อที่ผมจะนำมาให้ดูในวันนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเนื้อทองแดงนะสวยงามเป็นอย่างมากนะครับแบบนี้นะขนาดแค่ตัวกล่องก็สวยงามแล้วก็มีรายละเอียดระบุไว้อย่างชัดเจนเลยมาดูที่ตัวเหรียญลักษณะตัวเหรียญเนี่ยเขาเรียกว่าเหรียญโล่หรือบางคนจะให้คำนิยามเหรียญลักษณะแบบนี้ว่าเหรียญโล่ฝรั่งถ้าในอดีตเหรียญลักษณะแบบเนี้ยที่โด่งดังเป็นอย่างมากนั่นก็คือของหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามนะครับนะหลังหนุมานนะหลังยันไตรสรณคมนะครับนะเหรียญนี้นะก็มีลักษณะเหรียญที่คล้ายคลึงกันนะครับนี่เลยนะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้านะจะเป็นรูปหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่งเต็มองค์นะเขาแกะพิมพ์แกะบล็อกมาได้สวยงามและงดงามเป็นอย่างมากเลยนะครับแบบนี้แล้วก็มาดูด้านหลังนะตามที่พี่ๆน้องๆได้ขอมาด้านหลังจะเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณโนยืนเต็มองค์สวยงามและเข้มขลังเป็นอย่างมากนะครับแบบนี้เลยนี่เป็นไงนะดูลักษณะ ของเหรียญนะเป็นไงขนาดนี้เนื้อทองแดงนะยังสวยงามและเข้มขลังขนาดนี้เลยและรุ่นนี้ตอนนี้ราคายังไม่สูงมากนะครับนะสำหรับเนื้อที่ไม่ใช่เนื้อหลักมากนะยังพอจับต้องกันได้ในราคาที่ไม่สูงมากอยู่แล้วบอกได้เลยว่ารุ่นนี้วาระพิธีการปลุกเสกนี่ยิ่งใหญ่มาก1วันเสกกันถึง2รอบเลยนะครับนะ1วันนะเสก2รอบเลยแล้วยังอัญเชิญองค์ท้าวเวสสุวรรณโนนะครับนะองค์ใหญ่ที่เป็นองค์เก่าแก่นะมาเข้าอยู่ในปรัมพิธีนี้ด้วยนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งสุดยอดพิธี คลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงเรื่องราวของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทที่ผมบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยรู้จักท่านเป็นอย่างดีแล้วหลายๆคนนะก็เป็นศิษยานุศิษย์ท่านนะหลายๆคนก็มีวัตถุมงคลของท่านไว้ในครอบครองบูชานะครับวันนี้ผมจะนำพามาแนะนำหนึ่งรุ่นแล้วกันนะเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านขอพูดถึงตัวเหรียญก่อนดีกว่านะว่ามีความสวยงามขนาดไหนและมีความพิเศษอะไรอยู่ในเหรียญนี้ทำไมผมถึงมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังกันมาดูที่หน้ากล่องกันเลยเหรียญรุ่นนี้นะครับนะเขาเรียกว่าเหรียญรูปไข่รุ่นเมตตา ชื่อก็บอกดีอยู่เลยนะว่าโอ้โหเมตตานะครับนะนี่เลยเหมือนหลวงปู่เลยเพราะว่าหลวงปู่ท่านเป็นพระที่มีความเมตตาสูงมากนะกับศิษยานุศิษย์ทุกคนนะครับนี่เลยนะท่านเมตตากับทุกคนนะไม่ว่าคุณจะเป็นใครยากดีมีจนนะครับนะท่านให้ความเมตตาเท่าเทียมกันหมดทุกคนเพราะผมไปสัมผัสมาแล้วผมกล้าพูดได้เลยนะว่าท่านเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับนี่เลยนะแล้วก็มาดูที่ตัวเหรียญเหรียญเนี้ยผมชอบตรงที่ว่าเป็นเหรียญครึ่งองค์นะครับนะจะเห็นใบหน้าหลวงปู่อย่างเต็มแล้วเขาแกะมาสวยมากบล็อกนี้พิมพ์นี้เหรียญที่ผมจะนำให้พี่น้องๆได้ดูเหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะขนาดเนื้อทองแดงยังสวยขนาดเนี้ยนะครับนี่เลยนะเห็นความสวยของเนื้อทองแดงหรือยังจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ 9,999 เหรียญเท่านั้นในเนื้อทองแดงแล้วเรามาดูด้านหลัง นะครับดูด้านหลังเลยด้านหลังนะครับเป็นหนุมานหางเจ็ดคดที่สวยงามเป็นอย่างมากนะครับนี่เลยนะเป็นอีกหนึ่งศาสตร์วิชาของหลวงปู่ที่ขึ้นชื่อลือนามเป็นอย่างมากหนุมานหางเจ็ดคดนะครับนะพุทธคุณโดดเด่นหลายอย่างเลยนะครับนะแคล้วคลาดปลอดภัยประสบการณ์ก็เจอกันมาเยอะแยะมากมายหนุนนำนะเรื่องเกี่ยวกับการทำมาหากินบูชาแล้วมีโชคมีลาภอย่างไม่ขาดมือนะพุทธคุณเกิดขึ้นอีกมากมายอันนี้แค่คร่าวๆที่ผมมาเล่าให้ฟังแล้วหลายๆคนสังเกตไหมทำไมผมถึงไม่แกะซีลออกแล้วลักษณะด้านในเนี่ยเหมือนมีน้ำอะไรติดอยู่ด้านในน้ำที่อยู่ด้านในเนี่ยคือน้ำมันงาผสมว่านโพงนะเขาทาลงไปในตัวเหรียญรุ่นนี้ด้วยนะเพิ่มความพิเศษให้กับเหรียญรุ่นนี้แล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้ปลุกเสกถึง2วาระพิธียิ่งใหญ่นะครับบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญของดีราคาตอนนี้ยังไม่แรงเท่าไหร่สำหรับบางเนื้ออันนี้ต้องบอกกันนะเพราะว่าหลายๆเนื้ออาจจะมีสนนราคาที่ค่อนข้างสูงไปแล้วแต่ว่าอย่างเนื้อทองแดงอย่างเงี้ยราคาอาจจะยังไม่สูงมากยังพอจับต้องกันได้เป็นอีกหนึ่งเหรียญดีทีเด็ดนะที่ผมมาแนะนำให้กับพี่ๆน้องๆหลายๆคนนะครับนะได้รับรู้กันไว้นะเพราะว่าพี่ๆน้องๆหลายๆคนเนี่ยที่ติดตามผมอยู่นะส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโคสิตารามแล้วเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยก็เป็น หนุมานเชิญธงแล้วของหลวงปู่มหาศิลาก็เป็นหนุมานหางเจ็ดพดมีลักษณะที่คล้ายๆกันและตอนนี้ศิษยานุศิษย์หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะก็พี่ๆน้องๆหลายท่านก็เริ่มมาเก็บสะสมวัตถุมงคลของหลวงปู่มหาศิลาเยอะขึ้นแล้วนะเพราะว่าหลวงปู่มหาศิลานะเราอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวนะที่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับนะสามารถสัมผัสบารมีนะหรือว่าพูดคุยกับหลวงพ่อกวยชุตินทโลได้นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับนะที่เรานำมาแนะนำกันแล้วก็มาพูดถึงกัน